ครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมพา น้องช้างของเรานะครับ ผมมากินหญ้านะครับผมมามัดกินหญ้านะครับอันนี้ก็เป็นเวลางานนะครับผมเวลานี้ก็เป็น สิบเอ็ดโมงนะครับผมสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมเงียบนะครับผมเงียบเงียบลูกค้ามากนะครับผม เลยนะครับผมได้พามาปล่อยกินหญ้านะครับ กินแบบตามธรรมชาตินะครับผมดูนะครับผม เรา เอาเป็นโซ่นะครับผมเรามัดโซ่ไว้กับมัดกับไม้ไม้ไม่ใหญ่นะครับผมแล้วเราก็นั่งเฝ้านะครับ สมมติถ้าถ้าปล่อยเลยนะครับ ผมอ้วนนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะไม่นิ่งนะครับผมค่อนข้างที่จะเดินอย่างเดียวนะครับผมเราเลยต้องเอาเป็นโซ่มัดไว้นะครับ ผมมัดแต่เป็นโซ่ยาวนิดนึงนะครับ ผม มัดไว้พอให้เขาแบบเดินถอนหญ้ากินนะครับ ผม หญ้าช่วงนี้ไปหายากนะครับ ช่วงนี้ ก็เลยนะครับ ผมตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับหลักของของน้องช้างพอดีนะครับ แต่หญ้าหญ้าตรงนี้ถ้าเราเกี่ยวไปแล้วไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่นะครับ ผมเพราะว่า จะมีขี้ม้าด้วยนะครับ ผมเวลาม้า เวลาแบบเขาจะทิ้งมูลถ่ายม้านะครับผมเขาจะมาทิ้งตรงนี้นะครับ อันนี้คือแบบน้องช้างก็ดมๆด้วยกินไปด้วยนะครับ ผม ครับดู ช้างของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ผมชอบนะครับ ผมแบบนี้ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับสำหรับอ้วนนะครับ ผมเรื่องกินเรื่องใหญ่ ถ้าไปมัดไว้ในโรงเลยนะครับ ผมไปมัดไว้ในโรงเลยคือแบบ เขาไม่ค่อยได้เดินด้วยนะครับ ผมแล้วเราต้องโยนหญ้าให้เขาทั้งวันนะครับ ผม เลยเอามามัดแบบนี้นะครับ ผมอาศัยเรานั่งเฝ้านั่งดูเอานะครับ เขาก็จะได้แบบกินด้วยเด็ดกินไปเรื่อยๆนะครับ ผม ก็จะประหยัดหญ้าเราไปด้วยนะครับ ผมหญ้าของเราก็จะกินได้ถึงตอนเย็นด้วยนะครับ ผมตอนเย็นก็ กินด้วย แล้วก็ตอน ตอนเช้าเราก็ให้กินไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ผมแล้วก็ยังยังเหลืออีกตอนเย็นนะครับ ผมเพราะว่าช่วงนี้หญ้าหาตัดยากมากนะครับผมไปไกลมากนะครับเมื่อเช้า เนี่ยถ้าผมขี่นี่ไม่กินนะครับ ผมถ้าผมขี่นี่คือเขาส่วนมากเขาจะเดินเล่นมากกว่านะครับ เขาจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ ผมจะไม่นิ่งเหมือนตอนที่เรา มัดเขาไว้แล้วให้เขาหากินเองอย่างนี้นะครับ ผมเขาก็จะนิ่งกว่านะครับ ตื่นไรอ้วน กำลังเห็นบ่มาเนี่ยเดินผ่านมาเมื่อกี้เองนะครับผม เดินไปไหนอีกแล้วนั่น เออเล่นดินครับผมปื้อนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมเราสามารถล้างได้นะครับก็ให้เขาเล่นผ่อนคลายของเขาไปนะครับ เราเน้นนะครับผมเน้นให้ช้างอิ่มนะครับผมทำยังไงก็ได้นะครับให้ให้เขาอิ่มเพราะว่า ตอนนี้เขาอายุสิบปีนะครับผมเขาอายุสิบปีเขาก็วัยนะครับวัยเขากำลังกินนะครับผม เราปล่อยให้เขากินได้เต็มที่เลยครับผมไม่ต้องกลัวตกมันนะครับรุ่นนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวตกมันเพราะว่า เขาก็น่าจะอีกนานนะครับผมที่จะตกมันนะครับผม น่าจะอีกนานนะครับกว่าแต่เขาจะตกมัน ก็น่าจะสองสามปีน่าจะสามปีนะครับผมนี่ก็ สิบปีอีกสองสามปีนะครับผมประมาณสิบสามสิบสี่ปีก็เขาก็ น่าจะตกมันนะครับผมเพราะว่าหุ่นเขาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม เขาก็น่าจะตกมันได้เร็วนะครับ ดูอ้วนนะครับผม ฝนลงเม็ดแล้วนะครับผมฝนลงเม็ด แล้วก็เงียบนะครับผมค่อนข้างที่จะเงียบลูกค้ามากนะครับช่วงนี้ อ้วนกินอยู่นี่นะครับผมส่วนม้าก็อยู่นู่นนะครับผมนู่นนะครับเห็นแต่หน้านะครับผม มันจะเป็นม้านะครับ ก็อ้วนก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ไม่กลัวนะครับผมค่อนข้างที่จะชินนะครับแต่อย่าให้ม้าเดินตามหลังนะครับผมเดินตามหลังไม่วิ่งนะครับแต่จะลอกเล็กนะครับ จะลอกเล็กนะครับ มือนะครับผมชอบนะครับอ้วน โอ้ย เออไปมา เออเนาะ เรื่องไม้นี่ชอบชอบเป็นไรกับไม้เนี่ยฮะอ้วนฮะ ปล่อยให้กินหญ้านี่ไม่ค่อยอยากจะกินสักเท่าไหร่นะครับผมเล่นไม้นี่เรื่องเล่นไม้นี่ชอบนะครับผมรักษางาให้หน่อยนะครับผม อ่าปล่อยอ่าให้งายาวเหมือนเขาบ้างนะครับ อย่าอย่าเอาแบบอย่ารักษาแต่ความสั้นนะครับผมรักษาความยาวบ้างนะอ้วนนะครับ สงสารควานนะครับผมควานก็อยากให้ยาวเหมือนกันนะครับ ขนาดปล่อยให้กินนะครับผมยืนกินได้ไม่ไม่นานนะครับผมยืนยืนแล้วก็เดินยืนยืนแล้วก็เดินนะครับผม อ้วนนี่ ครับผมดูบรรยากาศรอบข้างนะครับผมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศฟ้ามืดนะครับผมวันนี้ฟ้ามืดฟ้าตอนนี้ก็ฟ้าก็ลงมิดนะครับผมช่วงนี้นะครับ เงียบมากเลยนะครับผมช่วงนี้ แขกนะครับผมส่วนมากจะมีเสาร์อาทิตย์นะครับผมวันนี้นะครับผมวันธรรมดานะครับผมยิ่งฝนตกอย่างนี้ด้วยนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมเงียบมากนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe นะครับในช่องไอ้เต้าอมทองด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับผมทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมและทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ